อันละครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาไปเบิง เน้นน้อยครับทิดทิวนะครับ ผู้บนแสดงเป็น เน้นน้อยในนิทานก้อมนะครับเพิ่นสิไปอันใส่ตุ่มใส่แงบ หากบนะครับ ว่าเพิ่นสิไปใส่จังใดเพิ่นสิใส่สูตรใดในการ อ่า หากบนะครับ พี่น้องจังติดตามกันมาครับพี่น้อง แต่มื้อนี้ที่ทายตุ่มนี่ครับพี่น้อง อ่าบางพื้นที่ก็จะเอื้อนแงบนะครับ ทางปากกบเข่าครับ เอื้อนแงบเอื้อนตุ่มเอาเงี้ยเข้าไปไว้ในนี่แหละครับเดี๋ยวที่ ให้ทิทิวเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งครับ จักหน่อยนะครับ ตอนนี้เพิ่นฟักเงียอยู่ โอ้ก็ได้ง่ายๆนะครับ โออันนี้เอาเอาเฮ็ดโอนะครับมื้อนี้ โอตุ่มครับ โอภาษาอีสานแปลว่าเหม็น
อืมเข้าปาก
เดี๋ยวเรากินรวด ครับ มื้อนี้เน้นหน่อยครับ ทิดติ้วที่พาไปใส่ตุ่มครับจักหน่อยจังไปใส่กัน ไม่ได้เตรียมหยังไรเขาหาป่าที่มันมีโอแล้วมาครับ มื้อนี้เพิ่นสิพาไปใส่ตุ่มเพิ่นว่าอาจารย์สีไทยว่าที่ไทยตุ่มมานะ ถือโอกาสพอดีครับ เอาไปมักไว้ให้มันไม่กินออกเหม็นๆจักหน่อย เหม็นน้อยเหม็นหลายก็แล้วแต่ดอกว่าคนคนกับ เข้าเบิ้นละกบมันอยาก เอาแต่ปูก็ได้เอาแต่ปลาก็ได้ ขี้ นะครับมือนี่ติติ้วที่ไปใส่ต้มครับพี่น้องครับอืมนี่แม่บ้านของ พ่อใหญ่หาบครับ
บ่ไปทางนี้ก็ได้ตอนนี้ทิวละกบมีดีเสียนี่ ทางปลาเขา
ครับอ๋อติติ้วที่ไปใส่ตุ่มครับพี่น้องไปใส่แงบเนาะ ตามมาครับพี่น้องครับ
นี่นี่ไปน้ำสายน้ำมันทั้งทั้งน้ำเพื่อนยังมีกบ
ทำมาหากินหาอยู่หากินมันทำมาหากิน ครับ มือถือขวาถือปองโอ ค้อนบักจก นะครับ ชีวิตจริงเนี่ยครับนี่บ่แม่นเฮ็ดเล่นๆคือว่า เพิ่นบอกว่ามื้อนี้สิใส่ตุ่มเด้อ
อ้อมไปพุ่นโลด
หน้าพงที่ถ่ายวิดีโอว่าคือ ที่ติ้วเอิ้นผมหน้านะครับ ผมมีศักดิ์เป็นหน้าเพิ่นนะครับ ก็เลยสิไปถือโอกาส ถ่าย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 เออโอกาสเลย ถ่ายพี่น้องเบิ่งบางคนก็อยู่เห็นไหม อ่าเน้นหน่อยเพิ่นอยู่จังใดเพิ่นก็อยู่แบบบ้านๆของเฮานี่แหละครับอืม <coughs> พาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นใส่ตุ่มนะครับ คันเบิดยามใส่ตุ่มก็ไปห่างหนูห่างหยังไปเท่านั้นเดี๋ยวผมสิ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปทางใดทิว
วางนี่
ฮะ
บอกนี่กัน
บวกนี่ก่อนดิ
โอ้ยจุ่มอยู่นี่ก็เบิดดอก
มึงก็ที่หากินใกล้เลย
กินจะจ้อนี่แหล้ว
ว้าครับอย่าถือสาภาษาเบาเด้อครับผมเบากับหลานผมเบาเลยนะมึงกูเป็นภาษาบ้านเฮา มากิ้วนี่ผมก็เอิ้นนะครับ คงที่บ่ว่ากัน อันผมบ่ขอลงไปน้ำเด้อมันไก่ครับพี่น้องครับ ผมขออยู่ห่างๆเพราะว่า ไม่ได้เตรียม อันนั้นมามันเถอะ ไอ้ที่ทิวเพิ่นนั่น หากินใกล้ๆเลยครับอยู่นี่หน้าอยู่หน้าครับ ง่ายๆ การใส่ตุ่มเพิ่นนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายด้วยมือถือนะครับ ภาพมันอาจสิสั้นสิหยังในจักหน่อยก็ต้องขออภัย เฮ็ดเขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดเอ่อ งามัน
เฮ็ดนานานาแงบ นะครับต้องเฮ็ดอย่างดีนะครับ ครับมีการปาด
โบราณ
เฮ็ดแบบโบราณนะครับ ปาดนาตุ่มนะครับนาแงบนะครับที่ทิ่ว ปาดนาแงบทางเขา ทางเขาป่าทางเขากบนะครับ นะครับต้องเฮ็ดอย่างดีให้ความปานีตอยู่เด้ มันธรรมดามันต่อไป การก่อการยั้งขึ้นไป
เฮ็ดดี
เฮ็ดดีๆ
ต้องเศร้าตีงูเห่าวะนี่
ตุ้มจักหลังอ่ะ
พุ่นทั้งผุนนะ น้ำเจียทั้งผุนทั้งหนึ่งผุนทั้งตีนป้านั่นน่ะ
เจ็ดหลัง ขี้กอยู่คู่นี้ได้อยู่ดอก เอาอย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ
ทั้งใต้ซักปันรอบมันหัวตัวเมื่อวัน
มักอ่อนซ่อนตั้งแต่ปากแง่ปากตุ้มนั่นแหล้ว แง่มาอ่อน แง่มาโอใส่ไหมน้ำมันแพร่รัศมีออกมานะยาว ของแท้อีหลีวะ
มันสิยังเงียมีกันทางยาวๆออกดิ
แต่วันบ่แม่นบ่แม่นโอปูเด้มื้อนี้โอป่าครับ มื้อนี้ใส่โอป่า นะครับเอาเงี้ยเอาเงี้ยใส่มองใดบุ
หาใส่ตุ่มกุ้มหรือเปล่า
เอาเอาเอาท่าข้างในมานั่ง
ค่อยใส่ เออโอ้โหโอท่าปากก่อน
เออท่าปากน้ำ
ท่าปากน้ำเห็นบ่เห็นว่ามันแพ้รัศมีออกมาสังเกตว่าฟองน้ำสิแพ้ออกมา มันมาทันหลายปานใด คักคักคัก ล่างมือใส่หน้าตุ่มบ่ดีเด้ จมม้นน้ำบ่ที่ทิว เออโอเค นะครับ ตุ่มหลังแรกนะครับผมอาจจะบ่ได้ ซุ่มเข้าไปได้ใกล้ทั้งทั้งด้านนั้นนั่นจังหน่อย แต่ว่าหลังต่อไปนะครับ โอเคแต่เรียบร้อยเนาะ ใส่ต้มก็เจ้าก็สิใส่จังที่แหละครับมองมีน้ำอ้อเจาะแอะแจ๊ะจังที่ล่ะอืม มองกบสิมา มองจังที่ก็ใส่ได้ ใกล้ๆนี่ คือบริเวณนี้เป็นไฮ่นาเฮียเนาะ บางคนอาจจะบ่รู้จักไฮ่นาเฮียครับไฮ่นาเฮียเป็นภาษาอีสานคือไฮ่นาหมองที่ บ่ได้เฮ็ดนะครับบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ปลูกข้าวเอาง่ายๆซะอ่า หมองใส่ตัวมันหลังจากก็ บูปลาบูดงไปเด้หาหมองหาหมองที่มันเหมาะ แต่มีกบมีหยังมาเถอะ อ้อมหัวอ้อมสวนไปทางแถวไฮ่แถวหน้านั่นแหละ นะครับ นี่เป็น อาชีพหลักของพญาหาบหรอกนี่ หน้าเรา
หาบ่ใส่บ่ได้มันงูงามเก่า นี่มองนี่จังเป็นตาติ
พ่อใหญ่ได้บ่พ่อใหญ่
มามามา
เอาละครับพี่น้องครับ สวยมาจักหน่อยแล้วครับจากตื่นสวยในจักหน่อยมื้อนี่ เนี่ยทิวสิผ้าที่ทิวสิผ้าไปยามตุ้มแล้วครับ ขึ้นนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยตีสามลุกขึ้นมาผิงไฟ หนาวก็หนาว เสียงฮ้อกระจายข่าวว่าไหนวะ มันต้องผือบ่
เจ้ามาขายพัน
ดังไก่เดี๋ยววะ
เพิ่มยามหลังนี้มันสิเสียความมั่นใจก่อน
โอ
ว้ายหลังนี่ล่ะ
้ ยน้ำน่ะตุ่มใสจนร้อนอยู่มันก็เลี้ยวเลย
มึงเฝ้าเฮ้ย ข้ามไปยังไงอ่ะนี่
มัน บ่เป็นตะมัน
โอ้ยหมันยังได้น้ำใสติ่งลิงอยู่ ว้าย
นี่นี่คืองูเด้อ
นั่นบ่มันอีหลี
ตั้งสันลงดู
เฮ้ย
ถือที่ขี้ตมน้ำมันใสถือน้ำนาขึ้นเลยดิ
นี่จักตัว
เว้ยตะลึง
นี่ ได้จักตัว
ที่กบปลาบ้าตัวนึง
ตะลึง
นี่วะ
เอ๊
วันนี้เห็นในเรื่องตัวหนึ่ง เป็นดังไอ้ ตัวน้อย
ว้ายมันตัวน้อยเลย
ว้ายเหลียวหอดแต่ว่าเห็น กบยังว่ามันคนมาดิ
เอ้ย ใคร
เออ
อันใครก็เสียฟอร์มอยู่ดอก
นั่นน่ะ ไอ้ตัวเดียว เดี๋ยวก็ว่าเห็นว่านี่กบ เห็นว่าพี่น้อง อี
เบิ่งทั้งท้องมันที่ล่ะ นี่
สักเขียดจ้านี่
โอ้ขาวๆนะ
ฟังทางหน้าเขาอีกทางหน้าพญอ้วมหน้ากบ นี่มันสูงโพดกบยับลง
ลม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 
หลังที่สองครับ ไล่จากหลังนี้ไป ข้าง
เกือบก็ปีนท้อง
ทางนี้คืออยู่
นะครับพี่น้องครับ หลังที่สอง ขี้ตมไหลแถวที่ป่านนั่นว่าบ่มีตม ใส่เกือบบุกมาอย่างดีบาด
โอ้ก็ง่ามรู้กันแล้วเนาะ
เฮ
วนถือ้ถือว่า
ย
เออ หลังคือคือคือมีแต่น้าหัน
นี่มันเต้นเซลๆอยู่กับกบ
เออ
เต็มอายะ เบิ่งกบครับพี่น้องเบิ่งกบ
หลังอันดับหนึ่งดังอัน เก่งไว้บ่ถึงแค่ตัว
เออ ได้ปนมาเนาะ
หลังเก่งๆคักๆเนี่ย
ใส่ทั้งให้หน้าเหี่ยหน้ามันด่วนได้ไหมเนาะ
เสียงเหมียงมายืนให้กำลังใจครับ
อ่านใส่หลังนี้ได้นี่
กบมันหยับลงแล้ว
ตั้งความหวังไว้อย่างดีเนาะ
บ่แม่นมันมันหยับลงไปทางคุณแล้ว
หลังนี้คือสิถือ
เจ้าคือไปจับง่ามันเบี้ยวตัวหารถือกบก็ออกเบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวบ่ดิน
เออมีอยู่บ้านนี่
บ่ดินออกโอ้มันก็นั่น
ถือแค่ ว่าตัวใหญ่อยู่เนาะ
เฮ้ยขี้ตมตัวน้อยๆคือเก่า
โอ้ยขี้ตมใหญ่น้ำขี้ตมหาเลย ยอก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  โอ้ยโป่งใส่กล่อง ยอกยอกยอก
ไอ้ยี่ตู่กบ
มันออกหูเลยบ่นี่โอ้ยตัวซ้ำตัวหันนี่แหละ
โอ้
สร้างเขียนโม่นี่บ่
แต่ที่ตวนเลยไป
ว้าย โอ้ยนิ่งๆกันนะเบิ่งกันนะตัวนี้ โอ้ย เป็นไรจาน โอ้น้ำเสียนเนียมเนียม นี่คืออยู่หรอก ห้องเอิ้นมันกันนะ ตื่นนะแม่
นี่กระปู
นั่น อันยะ กระปูยินได้คือเก่าละปน
เมียงบักหอย
นั่นครบสัตว์
เมียงวะ
ครบเสร็จครบเสร็จ
บักหอยโคงหาตัว
มึงเอิ้นหน่วยวะ
เออหาหน่วย
ไว้กบก็ต้องอยู่หันละเพราะท่าน ออกมาซื่อๆ
บดินก็ก็กิกแหลกสิเอ้า
ก็สั้นได้ไหมเนาะ นั่น นั่น
แต่บักหอยก็กระปู
โอ้
โอ้
ยกบมัน
ยกระปูน้อยตัวนึงก็บักหอยหอยก็เขา
อ๋อเงียป่าเนาะมันมันเงียปู หลังที่สองสีใส่ครับเมื่อวานนี่ครับ ดินบ่ ว้าย
ลูกตัว
ไปให้หน้าเหี่ยหลังด่วนนะ
นี่ตัวนึง
หืม
ตัวนึง
ครบอนุบาล ว้าย
ตัวใหญ่
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่วะ ตัดลงมาบ่ ว่าตะบ่ลง
ลง
เฮ้ยโอ
<laughs> เดี๋ย้วเห็นหน้าตุ่ม
ยเดี๋ยวบ่เห็นหาเอ้ยว่านี่
มีดปานห้อยไต
บ่เอาดินเอาหยังออก
นี่แท้เดี๋ยวเห็นหน้ามันแล้ว
ปาดเดี๋ยวเห็นหน้ามันแล้วบ่นะ
ว่าเดี๋ยวนั่ง
เอา
เออปิดฝาง่ายดีๆ ฉลาดออกเลยดิ ตุ่มตึง
เต้น
สองนี่สาม
จักตัว
ก็สองกับสาม
โอ้
สอง
ใครอยู่ท่าน อุ่นใจขึ้นมาจักหน่อย
สามสอง
อ๋อ
จักตัว
กระปูเลยนี่
นับเบิ่งคัก
กบละตัวนึงท้องขาวๆอยู่
ต้องซี่แล้ววะ งูเหลี่ยมออดจกตาแล้วท้องใกล้หลาย
กบตัวเดียว
อุ้ย
เอากระปูอยู่ดึงโอ้
โอ้
ย
ย นับเอาหอดปู
ออกอยู่ว่ะเพื่อนว่าเดี๋ยวเห็นสองดิ
เงียใส่เงียบ่อยู่นี่ ฮะ บ่เจ้าเจ้าใส่เงียบ่อยู่นี่
เฮ้ย
คือบ่มีเงียข้างเงียหยังน้ำหลังตุ่มเลย
โอ้ย
เบิด
โอ้ยเป็นหย้อนเนาะ เมียบ่
นะครับเสียกเมียงมาซอย
ใครอยู่
ยามนะครับมาซอยรุ่นนะครับหลังนี่แหละหลังที่มัน นะครับ ทางเขากบ วันทางเขา กำแพงเมืองจีน
ไม่มากครับมิดซีรี
นี่ยักษ์ตัวนะ
มีกูเห็นตามันอยู่เหลี่ยมแม่แม่อยู่นั่นน่ะ
นี่กระปูตัวนึงเลยในเนี่ย
โอ้ฝาด
นะครับ ทิทิว นี่หน่อยที่ท่านกอมครับพี่น้องครับกำลัง ยามตุ่มครับ เป็นน้ำมันยามสวยโพดนี่แล้วกบมาเลยเห็น หาทางออกก่อน มันรับบ่นอนนอนเล่นเสียอยู่เบิดคืน นี่อยู่นี่
บัวแต่กระปู
ว้าย
บ่นานเงียบ่ดีเพราะว่าใส่ใส่เงียบ่น่ะมีเงียบ่เหม็นนี่เหม็นธรรมดายามมึง
สร้างว่า นี่ เงียว่ามักเดียวว่าน่ะ
เออตุ่มเหม็นหึงอยู่นี่
แต่ว่าโออยู่ เบิดแล้วครับพี่น้องครับ ปรากฏว่าได้อยู่ประมาณหนึ่งสอง สี่ตัว
ได้อยู่โล ได้อยู่โลนึงสั่งทั้งตุ่มนี่นี่
ทั้งทั้งตุ่มกับว่าถึงโลอยู่นี่
ไปเบิ่งเบ็ดด้วย
ยังเมียงมาซอยยาม นะครับ สามนี่แหละครับยามตุ้มครับใส่ตุ้ม บ่ได้ ถือว่าบ่หมาน ได้ สี่ตัวหรือสามตัวนี่แหละ